สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ บอกเลยว่าอีกไม่นานจะมีข่าวดีสำหรับเพื่อนๆสาย Arena แล้วก็สาย PVP นะ อย่างเช่นแคทก็ด้วย ก็อีกไม่นานเซิร์ฟเวอร์ Global ของเราก็จะมี raid ใหม่มานะคะ ก็คือ raid บอส Kaliya หรือว่า raid Twisted Marsh นะคะ ดันนี้ก็คือสาย Arena สาย PVP รอแน่นอน เพราะว่าของข้างในเนี่ยเป็นของที่เอาไว้สำหรับเพิ่มความสามารถใน Arena โดยเฉพาะเลยก็คือทำให้มอนได้รับความเสียหายลดลงใน Arena อีก 11%ค่ะ เป็นอะไรที่ปังมากคาดว่าสาย PVP ห้ามพลาดแน่นอนนะ ถ้ามันใกล้มาแล้วทุกคนก็ต้องเตรียมตัวเพื่อจะลงดันนี้นะคะ ก็วันนี้คัดจะมาแนะนำ monster ที่ใช้ในการลงดันนี้กันนะทุกคน เนื่องจากว่าดันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มแนะนำก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้แคทในการทำคลิปแล้วก็ข้อมูลออกมาได้นะครับ ผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะ ก็พร้อมกันแล้วก็มาดูกันได้เลยจ้า วันนี้แคทเอาโค้ดมาฝากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเติมโค้ดสตรีมเมอร์นะคะก็เอาโค้ดมาฝาก PuddingKat ค่ะ ก็สามารถกดลิงก์ใน description หรือว่าสแกนเนี่ยเพื่อเข้าไปเติมโค้ดได้เลย จะได้ของทั้งหมดตามที่ขึ้นในหน้าจอเลยนะคะ ปังสุดๆ มาวันนี้สำหรับใครที่อยากเติมเกมแคทมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับร้าน Elastic Shop ครับแอดมินใจดีมากราคาพิเศษราคาดี ทักดึกก็ยังตอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลยลิงก์ใน description นะครับ ใครที่บอกว่ามาจาก PuddingKat ก็มีราคาพิเศษด้วยนะคะ เติมเยอะเขาก็ลดอีกนะ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ rate ก็จะประมาณนี้เลยจ้าก่อนจะไปแนะนำ monster ยังไงนะคะแคทอยากจะสรุปความสามารถของบอส Kaliya กันก่อนนะว่าเป็นยังไง หลักๆนะคะบอสเนี่ยสามารถขโมย buff ของเราได้ค่ะ แล้วก็ล้าง debuff ใส่ตัวบอสเองก็ได้ แล้วก็หลายๆท่าของบอสเนี่ยก็จะมี debuff พิษ แล้วก็ debuff เลือดไหลใส่ตัวละครของเรานะคะ และถ้าเราติดพิษหรือติดเลือดไหลเกิน6 stack เนี่ยบอสจะโจมตีเราทีเดียวตายค่ะ เพราะงั้นการเลือกใช้มอนเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าเราเอามอนไปผิดเนี่ยเจ้าบอส Kaliya ได้ประโยชน์เต็มๆเลย แล้วก็ผ่านยาก เพราะบอสก็ทั้งขโมย buff เราไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ติด debuff ต่างๆบนตัวเราด้วยนะ คิดไม่ออกไอ้พวก buff เลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยก็คิดสภาพในดัน Naraka ที่หลายๆคนแตกกันก็ได้นะคะโอเค เมื่อเรารู้กันในส่วนของ skill บอสแล้วนะคะ เราก็จะนำมาวิเคราะห์ในส่วนของมอนที่เหมาะสมกับ skill บอสกับสถานการณ์ที่ต้องเจอแบบนั้นนะคะ โดยแคทเนี่ยจะแนะนำออกมาเป็นมอน 2 ตำแหน่งหลักๆนะคะ ก็คือจะเป็นสาย DPS แล้วก็พวก healer แล้วก็ล้าง buff ในตัวนะคะ ก็มีตัวไหนกันบ้างก็มาดูกันก่อนเลยเริ่มกันที่ตำแหน่งแรก DPS นะคะ ตัวแรกที่แนะนำค่ะ ก็แวมลมนะคะ ตัวเทพใน PVE ที่ทุกคนใช้กันตลอดกาลอยู่แล้ว แล้วก็รู้ถึงสรรพคุณความเทพความแรงของมันนะ ก็หลายๆคนก็ปั้นกันอยู่แล้วแน่นอน ก็ดีได้ใช้ประโยชน์นะคะ damage แรงมีประโยชน์ มี debuff ลดพลังป้องกันด้วย แวมลมถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ค่อนข้างมากอยู่ เพราะ buff ที่แวมลมมีก็จะเป็น buff ตีไวซึ่งไม่ค่อยมีผลกับบอสด้วยค่ะ เวลามันขโมย buff เราไปเนาะตัวที่2นะคะจินไฟค่ะ ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าคนเล่นมาแต่เริ่มเกมทุกคนน่าจะต้องมีนะคะ เพราะเป็นตัวแรกตัวปังๆเลย ก็คิดว่าส่วนมากทุกคนน่าจะเคยปั้นกันมาหมดแล้วนะคะ ก็หาได้ไม่ยากเลย ใครที่ปั้นไปแล้วสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งแล้วเนาะจินไฟเป็นตัวละครที่ยอดฮิตในดันนี้ได้เลยค่ะ เราจะเอาจินไฟมาเพื่อขโมย buff บอสกลับมานะคะ แต่เราต้องใช้ให้ถูกเวลาด้วยนะคะ จังหวะที่ว่าก็คือช่วงที่บอสใช้ท่าขโมย buff เราไปแล้ว และเราค่อยใช้ skill ขโมยดูด buff ของบอสนั้นกลับมาอีกทีค่ะ เป็นอะไรที่ฟังดูง่าย easy เนาะเหมาะมาก แล้วก็ทำให้บอสนั้นกากขึ้นแบบชิวๆเลยค่ะตัวต่อมานะคะเมจิกไนท์ลมนะคะ เป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยใช้กันเยอะมากในดันนารากะอะไรกันอยู่แล้วเนาะก็เอาตัวเดิมที่อุตส่าห์ปั้นมาอย่างดิบดีมาใช้ต่อได้เลยนะคะ เป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆ แล้วก็แน่นอนว่าไม่มี buff อะไรให้บอสขโมยค่ะโดยรวมนะคะในส่วนของ DPS เนี่ยก็จะมีคำถามแน่นอนว่าทำไมเราถึงไม่เอาตัว debuff มาใส่บอสเยอะๆล่ะคำตอบก็คือบอสเนี่ยจะล้าง debuff ตัวเองบ่อยมากๆเลยนะคะดันนี้เนี่ยเพราะงั้นเราแทบจะไม่มีโอกาสได้ทำ debuff stack level อะไรที่มันแบบเกิดผลและส่งผลอะไรกันเท่าไหร่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเอาตัวที่ damage แน่นๆ อะไรอย่างเงี้ยมาเลยจะดีกว่าทำให้เราเก็บมอนได้ไวนะคะ ส่วนการ debuff เราไปหวังพึ่งจากตำแหน่งอื่นๆดีกว่าค่ะ มาต่อกันในส่วนของตำแหน่ง support นะคะ ซึ่งบอกเลยว่ากลุ่มมอนตำแหน่ง support เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดของการลงดันนี้เลยนะคะ โดยที่หลักๆคือ 1 ต้องมีตัว heal และ 2 ต้องล้าง buff ไปได้ด้วยพร้อมๆกันนะคะ โดยเราจะมาดูกันเลยว่ามีตัวไหนที่แคทแนะนำบ้าง 1 นะคะ ตัวน้องล่มน้ำค่ะเป็นตัว 5 ดาวนะแทบจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในตำแหน่งนี้เลยของดันนี้นะ ก็น้องล่มน้ำทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น heal แล้วก็ล้าง debuff หรือแม้แต่ debuff ลดเกราะศัตรูก็ยังมีนะคะ ใครที่ปั้นไว้แล้วอะไรเงี้ยก็นำมาใช้ในดันนี้ได้เหมาะมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวผีน้อยธาตุน้ำค่ะ เป็นตัวละคร4 ดาวที่ดีมากๆในการล้าง buff ซึ่งแล้วก็เหมาะกับดันนี้มากด้วยค่ะ ว่า skill ที่ 2 ของผีน้อยเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันล้าง buff ได้ 1 อย่างให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดพร้อมกับ heal อีก 1 ครั้งไปด้วยนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีมาก แล้วก็ประหยัดด้วยเพราะเป็น4 ดาว แล้วคิดว่าทุกคนที่เล่นน่าจะมีกันหมดนะคะ ตัวที่ 3 นะคะ Oracle ไฟค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่เป็น 5 ดาว แต่คิดว่าทุกๆ คนนี่อาจจะมีกันเกือบหมด เนื่องจากเขาบอกว่ามันเทพ มันเจ๋ง มันนู่นนี่เขาก็เลยเปิดกันมาหมดนะคะ สามารถนำมาใช้ได้ดันนี้ได้อีกเช่นกัน แต่ว่ายังด้อยกว่า 2 ตัวด้านบนอยู่นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆรู้กันอยู่ว่า skill ที่ 2 ของ Oracle ไฟเนี่ยคือการ heal พร้อมกับล้าง debuff แต่ว่ามันจะล้าง debuff แค่เป้าหมายตัวเดียวนะคะ ก็คือในทีมเรารวมเราด้วยเป็น 4 คนมันล้างได้แค่ตัวเดียวอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่า skill บอสเนี่ยมัน debuff ที่หนึ่งทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้แต่ว่าถ้ามีแค่ Oracle ไฟตัวเดียวแล้วเราไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าล้างทีละตัวนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ 2 ตัวบนเนี่ยค่อนข้างจะ work กว่านะคะแคทขอแนะนำตัว sup ประมาณเท่านี้นะคะสำหรับคนอื่นคิดว่าตรงไหนเหมาะสมอีกก็สามารถคอมเมนต์เมาท์มอยกันได้แคทจะมาเพิ่มเติมว่าทำไมบางตัวที่มีทั้ง debuff หรือมี heal ด้วยและแคทไม่แนะนำอย่างเช่น วาน้ำล่ะทำไม ทำไมไม่เหมาะสม ก็จะบอกว่าเคสตัววาน้ำเนี่ยลบได้1 debuff ทั้งทีม แล้วก็มี heal ต่อเนื่องอีก1 stack ด้วยนะคะ มันไม่เหมาะสมเพราะว่าอย่างเคส buff heal ต่อเนื่อง buff โล่ต่างๆ buff immunity และอื่นที่เป็น buff ให้เราทั้งหมดนะบอสจะขโมย buff พวกนี้เราไปตลอดค่ะ แล้วก็ไปเป็นประโยชน์กับบอสทำให้บอสเก่งขึ้น ซึ่งเราก็จะเสียเวลาเพื่อมาลบ buff พวกเนี้ยบนบอสอีกทีอีก ซึ่งมันค่อนข้างทำให้เราวุ่นวายและลำบากนะคะ ดังนั้นเราควรหลีกเลี่ยงในการใช้ค่ะ และตัวอื่นที่ต้องหลีกเลี่ยงอีกเช่นกันนะคะ ก็อย่างเช่นพวกนกแก้วน้ำจินน้ำผีน้อยแสงหรืออาร์คน้ำก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ค่ะค่ะเราก็จบกันไปแล้วนะคะ กับมอนที่แคทแนะนำที่เหมาะสมในการปั้นลง raid Twisted Marsh นะคะ หรือว่าไว้ตีบอส ก็ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนที่เจ๋งหรืออะไรแคทผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับยังไงก็อย่าลืมไปปั้นตัวรอดันกันได้นะคะ มันใกล้ๆมาแล้วจะได้เอาของมาทำลง PVP หรือ Arena กันได้จ้า ก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็รอชมคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะออกมาเรื่อยๆได้นะคะ พร้อมกับ live stream ด้วยไปแล้ว บ๊ายบายจ้า